สวัสดีครับคุณผู้ชม มา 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 พี่น้อง เหมือนเดิม เหมือนเดิม บะหมี่ปรุงสำเร็จ ครับ มา มา มีไข่ครับ มีไข่ด้วย นะ เว้าหลายอย่าให้พี่น้อง กินดีกว่า นะ ผักสด ผักสด ผักชีไปเรื่อย แหม่ ไข่ต้ม ไข่ต้ม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ เผื่อทิดโยมีอะไรดีๆ มาให้ดู ดี คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะเล่นตลกก็ไม่เฮฮานะครับนะ ไม่ใช่ตลกมืออาชีพ จะร้องเพลงให้ฟังก็ไม่ใช่นักร้องมืออาชีพนะครับ เป็นนักกินเส้นมืออาชีพ คุณผู้ชม ฮ่าฮ่าฮ่า มาครับ บ๊ายบาย อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ